สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์กรอบสวยๆกันนะคะ กรอบ เลสนะคะ กรอบวัสดุคือเงินแท้นะคะ ชิ้นนี้คือกรอบรุ่น เอ่อของหลวงพ่อแม้นนะคะ ลูกค้าสั่งทำไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเอามาชุบทองด้วยค่ะ เราโชว์ลวดลายนะคะ งานที่ร้านเราจะฉลุแกะลายด้วยมือทุกชิ้นนะคะ ไม่ใช่งานปั๊มนะคะ โดยช่างทองผู้ชำนาญงานนั่งแกะลายนะคะ เงินจะไม่บางนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วก็เราจะมีแผ่นรองหลังให้ด้วยนะคะ หนึ่งชิ้นเอาไว้รองด้านหลังเวลาเราใส่ กับตัวเลสนะคะ แล้วเราด้านนี้เราจะใช้พับนะคะ เราจะไม่ใช้เป็นเดือย ค่ะ พับจะได้หักยากนะคะ เวลาแกะเข้าแกะออกจะได้ ไม่หัก ค่ะ